วันนี้มาพร้อมภรรยาสาวสวยที่มาให้กำลังใจด้วยกันด้วยนะครับ คุณวิกกี้ครับ เชิญเลยครับมาคู่กันเลยจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วีครับ สวัสดีวิกกี้ด้วยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ไม่ได้มาสองนะ มาสามคนเลยทีเดียวนะครับเวียครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับพี่เวียกับงานของเรา Netflix ทีไทยทีมันครับ
ครับก็ดีใจครับจริงๆเป็นวันที่พวกเรารอคอยมานาน เพราะว่าจริงๆแล้วเราล็อกไว้ เกือบปีนะครับสำหรับวันนี้ที่พวกเราได้มาจอยกันในNetflix ทีไทยทีมันนะครับผมก็ดีใจครับดีใจ
เป็นยังไงบ้างครับวิกกี้เรามาเป็น ให้กำลังใจเขาวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
โอเค ถามเวียครับว่าถ้าเกิดพูดถึงคำว่า Netflix ทีไทยทีมันจะนึกถึงอะไรครับ
ครับก็นึกถึง แลกกันครับคนละหมัดคนละหมัดอะไรแบบนี้ฮะ
ดังนั้นรับรองว่าคอนเทนต์ที่เราเล่นไว้หมัดหนักแน่นอน
แน่นอน 100% ครับ
โอเค ขอบคุณเวียและวิกกี้ครับ ขอบคุณครับ เชิญเลยจ้า และนี่คือดารานักแสดงและผู้กำกับนะครับ ที่วันนี้เนี่ยตบเท้ากันเข้ามาครับ ร่วมงานของเรา Netflix ทีไทยทีมัน วันนี้เราจัดกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ที่สยามสแควร์ อากาศเป็นใจมากๆเลยด้วยนะครับ ทุกคนมาร่วมงานกัน อย่างตั้งใจกับคอนเทนต์ไทยที่ บอกเลยว่าใน line up ของเราเนี่ยนะครับ อยากพูดใจจะขาดแล้ว แต่อยากจะให้รอบนเวที เดี๋ยวพิธีกรอีกสองท่านนะครับ ทั้งคุณเผือกและคุณโอปอปานิ
เลยค่ะ
ครับ
บลู เสียงอย่างเงี้ยเอ็นอย่าเยียบ ปัดโถเอ้ยมันจะมีอะไรนอกเสียจากเสียงหมาหอนแต่เห็นผีเดินไปเดินมาอยู่รอบๆตึกวังไพรอะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย บ้าอีบ้า บ้าบอเฮ้ยใจหายใจคว่ำเฮ้ย
ผมก็เป็นหนุ่มเจ้าสำราญน่ะชอบท่องเที่ยวไปในยามราตรี
โอ้
หาผู้หญิงที่ผมรักแล้วก็รักผมจริงๆสักคนหนึ่ง
<laughs> แม่แล้วได้พบไหมล่ะ
ไม่มี มีแต่นางในบังกะโลทุกคืนเลย
<laughs> ตอแหลจริงๆ
ไอ้ยะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเสียง
ฉายาก็คือมานิตมนุษย์ห้าเสียง
อ่า
เขาก็จะเป็นนักพากย์ที่เขาจะสามารถพากย์ได้
ครับ
5 character เสียงไม่ซ้ำกันอย่างนี้
ประมาณนี้ครับยากมากครับพี่
ครับ โอ้โหเราต้องไปฝึกสิ
ครับแต่เราก็มีการฝึกมีพี่ๆที่เป็นนักพากย์จริง
ครับ
ๆ ก็มาคอยช่วย
ครับ
ก็เป็นคนที่มีความฝัน
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ด้วยกัน 4 คน
4 คนบนรถ
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างความฝัน
คันเดียวกันนะ ครับ
ผมก็มีความฝันของผมอย่างหนึ่งว่า
ครับ
ผมรักในอาชีพของผม
ครับ
ผมอยากจะอยู่แบบนี้ ไปเรื่อยๆ
ครับ
อยากจะพากย์หนัง อยากจะ พากย์คุณมิตรชัยบัญชาไปตลอดชีวิต
เราคือเสียงของเขา
แค่นี้ครับผมพูดเยอะไม่ได้แล้ว
เกือบแล้วครับเกือบเยอะไปแล้วครับตอนนี้กำลังดีกำลังดี
ครับเกือบ เยอะไปแล้วเมื่อกี้มีบอกพอแล้วพอแล้ว
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกผมโบกมือหย่อยๆเลยนะครับ
เบาๆครับ